ต่อไปข้อ 23 ครับ ซึ่งเป็นข้อสุดท้ายนะครับในเรื่องนี้นะ เขาบอกว่าดาวเคราะห์ดวงหนึ่งมีมวลเป็น 16 เท่าของโลก และมีเส้นผ่านศูนย์กลางใหญ่กว่าโลก 2 เท่า โอเคงั้นผมก็ จะเขียนความสัมพันธ์แบบนี้นะครับว่าให้ ดาวเคราะห์ เนี่ย มีมวลเป็น m prime นะครับจะได้ว่า m prime ก็คือ 16m นะครับ แล้วก็รัศมีของดาวเคราะห์คือ r prime ก็เป็น 2 เท่า ของรัศมีโลกก็เป็น 2r นะครับ ทีนี้ เราบอกว่า ถ้านำลูกตุ้มที่มีคาบการแกว่ง 1 วินาทีบนพื้นโลก ไปแกว่งบนดาวเคราะห์ดวงนี้จงหาว่าลูกตุ้มจะมีคาบการแกว่งกี่วินาที โอเคนะครับ ก็คือ ถ้าแกว่งบนโลกนะครับจะมีค่าเป็น 1 นะครับผมให้ t นะครับก็คือ 1 วินาที ถามว่า t prime เป็นเท่าไหร่ นะครับ ค่าของ t prime จะเป็นเท่าไหร่ เราก็เลยต้องหา ค่า g มาก่อนนึกภาพไหมครับเพราะว่า สมการในการหาค่าก็คือในการแกว่งแบบลูกตุ้มเนี่ยก็คือ คาบเท่ากับ2 พาย square root L ส่วน G ครับ ทีนี้ ในข้อนี้คือนำชุด ลูกตุ้มนาฬิกานะครับที่เราแกว่งบนผิวโลกเนี่ยไปแกว่งบนผิวดาว นะครับแล้วดูว่าคาบจะเปลี่ยนไปเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราต้องรู้ค่า g ก่อนนะครับ ถ้าเราจำได้นะครับ g เนี่ยจะมีฟอร์มทั่วไปก็คือ g เท่ากับ g ใหญ่ มวลนะครับมวลของดาวหารด้วย รัศมีกำลังสอง ใช่ครับ เพราะฉะนั้นจะได้ว่า ถ้า g prime ส่วน g ก็ได้เป็น g m prime ส่วน r prime กำลังสอง คูณด้วย r ส่วน g m r กำลังสองครับโทษที วันค่า g ตรงนี้ตัดทิ้งออก นะครับ ก็ได้ g prime ส่วน g นะครับ m prime ก็เป็น 16 ถูกไหม 16m คูณกับ r กำลังสอง หารด้วย r prime กำลังสองก็เป็น 4r กำลังสอง คูณด้วย m นะครับว่า m ตัด m r กำลังสองตัด r กำลังสอง มันจะได้ว่า g prime ส่วน g เนี่ยก็คือ 16 ส่วน 4 ก็คือ 4 นั่นเอง นะครับ ทีนี้เราก็เริ่มสร้างสมการใหม่ ก็คือมองว่า จากสมการคาบเท่ากับ2 pi square root L ส่วน g เนี่ย เพราะฉะนั้นผมเขียนเป็น t prime ส่วน t ก็จะได้เป็น2 pi square root L นะครับ L ส่วน g prime ถูกไหม หารด้วย2 pi square root L ส่วน g นะครับ ทีนี้2 พายตัด2พายไป นะครับ ทางขวามือเนี่ยเราเขียนเรายุบนะครับเรายุบได้ ให้อยู่ใน square root เดียวกัน ก็จะได้เป็น มองออกไหม ก็จะได้เป็นถ้าเกิดผมทำช้าๆหน่อยก็เป็น L ส่วน g prime คูณด้วย g ส่วน L นะครับ ขอแก้นี้แป๊บนึงครับ g ตัวนี้ใส่ g L ตัด L ไป ตัวนี้ก็เป็น square root ของ g ส่วน g prime ทีนี้เราทำไปแล้วครับว่าตะเกียเราหาอัตราส่วนของ g ไปแล้ว เพราะข้อนี้ไม่ยากถูกไหมจับแทนค่าเพียงอย่างเดียว ตะกี้เราได้ว่า g prime นี่ครับ g prime ส่วน g คือ 4 เพราะฉะนั้นถ้าเกิด g ส่วน g prime ก็เป็น1ส่วน4ซึ่งแน่นอนครับตัวนี้ก็ได้1ส่วน2เพราะฉะนั้นได้ว่า t prime ส่วน t ก็ตอบ1ส่วน2ของ t ทีนี้บนโลกของเรานะครับ t เป็น1โทษครับโทษ เขียนสมการเขียนไม่ดี ทีนี้เรารู้แล้วว่า t มันคือ1เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ออกมาเป็น1ส่วน2คูณ1นั่นเอง เพราะฉะนั้น t prime เลยตอบ1ส่วน2หรือ 0.5 วินาทีนะครับ ตอบแค่นี้ นี่เป็นโจทย์ข้อสุดท้ายนะครับ เพราะฉะนั้น ข้อสอบโควตามช.ในเรื่อง การที่แบบต่างๆก็จบเพียงเท่านี้นะครับ